แม่พูดซิที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือบางใหญ่นะคะ
หมดแรง
นุ้ยน้องหญิงพูดเอง ฝั่งซ้ายมือคือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ฝั่งขวามือคือบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้านะคะ อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ตลาดบางใหญ่ค่ะ ต่อข้างหน้าคืออะไร อันนี้คือห้างที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหาในประเทศไทยนะคะ ก็คือเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าสยามพารากอนสองตึกมารวมกันเลยนะคะ ใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดพื้นที่ใช้สอยเยอะมากทีเดียวนะคะ ไม่ได้อยู่ในตัวกรุงเทพนะคะ อยู่นนทบุรีนี่เอง ข้างบนก็เป็น สถานีเอ่อทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือสะพานเยอะมาก สะพานที่จะเข้าเมืองออกนอกเมืองวนกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ รถสามารถเลือกได้เลยค่ะ คุณจะไปเส้นไหนนะคะ สะพานโค้งไปโค้งมาค่ะ แต่น้องหญิงอยู่ข้างล่างนะคะ ถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดูจ้ะ แม่เป็นอะไรหัวเราะ แม่ชอบน้องหญิงพูดเหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงพูดต่อนะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็จะไปทางกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็ไปเอ่อ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้ทางนี้สูงกว่าเพื่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามาจากทางนู้นจะลง จะลงที่ถนนกาญจนา แล้วก็จะไปที่บรมราชชนนีนะคะ ก็จะลงสะพานทางนี้ค่ะ นะคะ เราให้เพื่อนๆฟังค่ะสำหรับคนไหนที่อยากมาถนนเส้นกาญจนาเส้นนี้นะคะ เราเริ่มต้นที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ไปแยกบรม แม่พูดอะไรต่อไหม
ก็มีตัดถนนพระรามห้า
ฮะก็จะมีต่อไปก็จะดับถนนพระรามห้าใช่ไหมคะที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ยแม่เขาบอกแล้ว อันนี้คือถนนกาญจนานะคะ เล่าให้ฟังค่ะ อันนี้ไม่ใช่ตัวเมืองตัวเมืองหลวงนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นข้างนอกค่ะ แต่ว่ารถเยอะมาก ประเทศไทยถนนเยอะมาก วันนี้น้องหญิงเดินทางมาราธอนเริ่มจากนครปฐมไปไหนแม่ ไปด่านช้าง
ไปกำแพงแสน
กำแพงแส
ไปอู่ทอง
น อู่ทอง
เข้าด่านช้าง
ด่านช้าง
ทะลุกลับมาสุพรรณ
อ้าว
แล้วมาโผล่ลาดบัวหลวงเข้ามาบางบัวทอง
อ้าว ว้าว
กลับไป
สมุด
อ้อมน้อย
อ้าว โอ้เหนื่อยมากเลยทั้งวันค่ะ
โอ้เหนื่อยมากเลยเพลียมากเลยค่ะ
ระยะเวลาเดินทางของเราใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ
สิบสองสิบสองชั่วโมง
สี่ แต่ว่าสี่ร้อยกิโลได้นะ ไกลมาก ไกลสุดครัวไปเลย
ตอนนี้จับกิโลได้เท่าไหร่แล้ว
<laughs> หนูคิดว่าประมาณสามร้อยกิโลค่ะ ตอนนี้นะคะ ยิ่งกว่าขับรถมาราธอนจากกรุงเทพไป
นครสวรรค์อีก
ศรีสะเกษก็ได้นะ อุดรสวรรค์ใกล้ไป
ใกล้ไป
ถ้าภาคเหนือก็จะประมาณพิษณุโลก
เออใช่
ถ้าภาคใต้ก็จะประมาณชุมพรค่ะ นะคะ
เนี่ยทางออกพระรามสะพานพระรามห้าแล้ว
อันนี้คือทางออกพระรามห้า พระปิ่นเกล้าพระรามสองเข้าไปข้างในนะคะ
อื ม
นี่นะคะ ตรงไปจ้ะ
มาแล้วจ้า ดีๆจ้ะ สลิปโอนเงิน
สะพานเอ่อกลับรถแล้วก็ถนนนครอินทร์นะคะ ออกซ้ายค่ะ พระปิ่นเกล้าพระรามสองตรงไปเหมือนเดิมนะคะ ดีแล้วที่รถไม่ค่อยติด ฝั่งนู้นติดนะแม่เนาะฝั่งนี้ไม่ติดโชคดีมาก เพราะว่าใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ติด ทางก็ยังดีกว่าทางเก่าอยู่
โอ้โห หกสองหก โอ้ย ของฉันตัดแล้วเว้ย จบแล้วเว้ย หกสองแปด เออ จบแล้ว เหลือเมเจอร์อีกอันหนึ่ง อ้าว ขอแนบสลิปจ้า เพราะว่าถ้าไม่แนบมันจะตัดไม่ได้นะ โอ้เขาอยากจะให้เราแจ้งแบบนี้เหรอ เราก็จะแจ้ง เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อน
ตรงไปค่ะ นี่นะคะ แดดก็ส่องนะคะ ก็จะถึงเวลาเลิกงานแล้ว ก็จะถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
อันนี้เป็นยอดที่บัญชีเรายังตัดค้างชำระไว้ค่ะ ถึงต้องตามใบสลิปโอนเงินจ้า
อืม ตรงไปค่ะ
ยังมีของเมเจอร์ที่ยังค้างอยู่นะจ๊ะ
ขึ้นทางด่วนจตุจักรที่ซ้ายนะคะ อันนี้โลตัสพระรามห้า โลตัสพระรามห้าโอ้ย และแล้วเราก็ ออกบัญชีมาแล้ว ใบกำกับภาษี
เหมือนร้านนี้ค่ะ เขาต้องมีสลิปโอนเงินเพื่อไปตัดยอดจ้า บัญชีแมวถึงจะตัดได้จ้ะ
มันจะเลิกงานแล้วเด่นด่วนก่อนแม่บ้าง ปิดแล้วมั้งเนี่ย จบละ
ขอบิลร้านแม็กระยองด้วยค่ะ ลูกค้าขอต้นฉบับบิลค่ะ จะกลับบ้านแล้วดิ
ได้
ใครคุยกับมากกี้วะเนี่ย ปิดโทรศัพท์แล้วเหรอเนี่ยห้าโมง
ห้าโมงแล้วจ้า ตรงไปนะคะ ตรงไปแล้วค่ะ
มันไม่อ่านไลน์เลย
และแล้วเราก็จะใกล้จะถึงถนนบรมราชชนนีค่ะ นี่
ตายรบกวนเดินไปบอกชมพู่ว่าพี่ขอบิลของไปวางบิลร้านแม็กระยองให้หน่อยสิ
อุ้ย รถเขามา จ้า
ลูกค้าจะเอา
รถเขาบีบแต่ใส่ใหญ่เลย
ไปวางบิลร้านแม็กระยองเขาจะโอนเงินให้ พี่พล เออ พี่พลเขาส่งให้ชมพู่อ่ะ รบกวนเดินบอกหน่อยดิพี่โทรไลน์บัญชีไม่ติดหนู
ก็ปิดแล้วจ้ะ
เออเออรบกวนหน่อยจ้าจ้าขอบคุณจ้า
อันนี้ไทยวัสดุนะคะ
ขอให้ส่งเลยเด้อ เออเออเออลูกค้าขอมา
ไทยวัสดุบางใหญ่ เอ๊ะ วัสดุ
เออ เออ
บางใหญ่แล้วก็
แม็กระยอง
บ้านมิยงบางใหญ่
ขอด่วนเขาจะโอนเงิน
ค่ะ
ไม่ไม่อยากรอพรุ่งนี้ เออ โอเคเด้อ ขอบคุณจ้า
ไม่สบายเลยแม่ไอ
ฮะ ไม่มีอะไร <coughs> ขอบคุณจ้า
อืม
จ้า พี่หญิงบอกกูมาด้วยวันเดียวกูติดหวัดเลย
ไอเลยทีเนี้ย
<laughs> อืม
ไม่สบาย แม่ให้หนูแวะตรงปั๊มน้ำมันปตทหน่อยนะ
พี่พลไปวางบิลจ้า เดี๋ยวหนูกำลังให้บัญชีหาบิลให้นะจ๊ะ
เขาปิดหรือยังไม่รู้ตรงคลิกนะตรงไรเสีย
อะไร
น้ำมันปตทอ่ะ
ยังจะปิดอะไร
จะไปซื้อเส้นน่ะ และแล้วเราก็จะเจอยายเสงี่ยมตรงนี้นะคะ
โอ้ยอย่าลืมไปเบิกไอ้นี่ไว้แคตตาล็อก
ก็เบิกเสร็จแล้วนี่
เธอเบิกยัง
ก็ไป
เขาบอกให้ไปเอาตามกองเลยนะเธอเอามายังเนี่ย
ก็ทำ
ภาคอีสานเธอยังไม่ได้เอามาเลย
ทำเรื่องเบิกแล้วแต่ยังไม่ได้ไปเอา
นี่ยังไง เหรอ
จะเอามาทำไมไวๆไม่ได้ออกทริปจะมันแบกใส่รถให้มันหนักทำไมล่ะแม่
เยอะมากอ่ะกทมสองก็เป็นตั้งเลยโหย เบิกกันขนาดนี้วะเนี่ย
นี่เบิกไม่ได้หรอกเพราะว่า เดี๋ยวมันหมดมันลำบากไปเก็บไว้
เบิกเบิกสมุดหนึ่งเล่ม
นี่มันด่านะ
หนึ่งเล่ม ซองน้ำตาล เอาไหม
ไม่เอาหรอกซื้อเอาก็ได้
เอาเปล่า
อุ้ยตายตายดิฉันลืมดิฉันมัวแต่พูด
อะไร อ๋อตะลิงอ๋อมันมีทางออกตรงนู้นมีสองทาง
ดิฉันลืมเลี้ยว ไม่ มันหมดแล้วนี่สุดท้ายแล้วนี่
สองทางมีทางขึ้นสะพานอีกทางนึง
แม่
ซองน้ำตาลมีสองทางทางออกอ่ะ
แม่มันจบแล้วจ้ะ มันสุดท้ายแล้วจ้ะ
สุดท้ายอะไรมันมีตรงนู้นอีกทางนึง
ดูดีๆ
อ่าอ่าไปไปตรงไป ถ้ามีอีกทางหนึ่งอ่ะ
งานไหนนึงให้ลงตรงนี้
ให้ฉันลงตรงนี้อ่ะ
ใช่ เออมีจริงๆด้วยมีเสาไฟฟ้าโอเคค่ะเราจะขึ้นถนน แยกบรมอยู่ตรงนี้นะคะ
มีทางอีกทางนึงเห็นไหมเนี่ย
เพื่อที่จะ
สำหรับคนหลุดจากตรงนู้นก็มาตรงนี้
เพื่อที่จะเข้าถนนบรมนะคะ บางแคพระประแดงตรงไปฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นนครปฐมขึ้นขวาเอาจ้าแล้วก็ลงสะพาน
สติกเกอร์ติดซองเลยจ้ะ
ให้เรียบร้อยนะคะ
เบิกได้ไหมเนี่ย
นี่เดินลงไปจ้ะ ขับรถลงไปนะ และแล้วเราก็จะ จบคลิปตรงนี้นะคะเดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะมาแยกบรมราชชนนีนะคะ แล้วก็เข้าบรมเข้าถนนบรมจ้า เพียงแค่นี้น้องหญิงก็ จบคลิปนะคะแล้วก็จะเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะ ห้าโมงเย็นแล้วไม่จะไม่ถ่ายต่อนะคะเพราะจะย้อนแสงละค่ะ จะย้อนแสงบรรยากาศไม่สวยงามน้องหญิงไม่ถ่ายนะคะไปแล้ว เจอกันค่ะเจอกันบ๊ายบายนะคะเข้าถนนบรมก่อน
ปกติจะติดมากเลยเนาะบางบัวทองมาตรงแยกเนี้ยเนาะ
วันที่หนูมาก็เป็นอย่างนี้นะแม่
เหรอ
อืมมันจะติดอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าเรามาวันที่เราโชคดี
เออ
ก็ไม่รู้นะ ไปแล้วค่ะ